สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งดาวพระพฤหัสดวงนี้ในขณะนี้นะคะ ได้ทำการโคจรวิปริต นั่นก็คือโคจรถอยหลัง โคจรพักองศาอยู่นั่นเองค่ะในวันที่ 9 มกราคม ปี 2567 นี้ ดาวพระพฤหัสบดีก็จะโคจรเริ่มเคลื่อนที่เดินหน้าแล้ว แต่จะเป็นลักษณะของการเดินมน คือหยุดนิ่งอยู่กับที่ก่อน และหลังจากนั้นก็จะเริ่มเดินหน้า พอเดินหน้าเป็นปกติแล้ว ดาวพระพฤหัสบดีดวงนี้ก็จะมีการโคจรเดินเสิร์ชหรือว่าเดินเร็วนั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากวันที่ 9 มกราคม ปี 2567 เป็นต้นไป ถือเป็นจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีจะเริ่มมีกำลังวังชามากยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสพักองศาหรือโคจรถอยหลัง จะเป็นช่วงที่ดาวพระพฤหัสนั้นทำหน้าที่ของตัวเองได้ไม่เต็มที่ค่ะ ให้คุณให้ผลประโยชน์แต่ละลัคนาราศีได้น้อย ถ้าจะพูดกันตรงๆนะคะ ก็คืออาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพ ไม่ได้มีกำลังวังชาเท่าที่ควร ตั้งแต่ 9 มกราคม ปี 2567 เป็นต้นไป จะเริ่มมีกำลังวังชามากยิ่งขึ้น หลังจากนี้ก็จะเดินหน้าและก็จะมีเกณฑ์เดินเสิร์ชด้วย จะส่งผลส่งคุณส่งประโยชน์ให้ต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างแน่นอนค่ะ เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสเริ่มเดินหน้าเริ่มมีกำลังวังชามากยิ่งขึ้นนั้น จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะดาวพระพฤหัสนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ และถือเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณนั่นเองค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ดาวพระพฤหัสนั้นโคจรอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคค่ะ ก่อนหน้านี้ดาวพระพฤหัสโคจรวิปริตนะคะก็คือการโคจรผิดปกติ โคจรพักองศาหรือที่เรียกว่าโคจรถอยหลังนั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่าในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสโคจรพักองศานั้นกำลังวังชาของเขาไม่ค่อยจะมีมากนักค่ะจะส่งผลส่งคุณกุศลอะไรให้กับคุณก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่แม้ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวก็ตามแต่นับตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 24 มกราคม ปี 2567 ดาวพระพฤหัสบดีดวงนี้จะหยุดจากการโคจรถอยหลังหยุดจากการโคจรพักองศาลงแล้วนะคะเขาจะเริ่มเดินมนลักษณะของการเดินมนคือการหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้ไปข้างหน้าและก็ไม่ได้ถอยหลังแต่มันเป็นเหมือนการตั้งหลักเตรียมตัวที่จะไปข้างหน้านั่นเอง 9 มกราคมถึง 24 มกราคมเดินมนพอวันที่ 24 มกราคมไปจนถึง 24 มีนาคมดาวพระพฤหัสดาวประจำตัวของคุณดวงนี้ก็จะโคจรเดินหน้าเป็นปกติจะเป็นจังหวะที่ดาวมีกำลังวังชาอย่างมากหลังจาก 24 มีนาคมเป็นต้นไปดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็จะเดินเสิร์ชเดินเร็วส่งผลส่งประโยชน์แก่ชาวลัคนาราศีธนูอย่างแรงกล้าเลยทีเดียวค่ะ ในระยะนี้ที่ดาวพระพฤหัสเริ่มเดินมนแล้วก็จะมุ่งเข้าสู่การเดินหน้าแบบนี้นะคะชาวลัคนาราศีธนูจะมีเหตุต่างๆให้คุณได้บุกเบิกสิ่งใหม่ค่ะคุณจะมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นคุณจะมีความแอคทีฟมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นจะมีความมุ่งมา่ปรารถนาในการทำสิ่งต่างๆคุณจะได้สร้างงานได้สร้างอาชีพก่อเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆสภาวะจิตใจของชาวลัคนาราศีธนูก็จะเบิกบานมากยิ่งขึ้นถ้ามีอะไรติดขัดหรือคับข้องใจก่อนหน้านี้ก็จะคลี่คลายได้แก้ปัญหาได้ก่อนหน้านี้ที่ดาวประจำตัวถอยหลังหรือพักองศาอาจจะมีบางเรื่องบางราวที่ไม่เป็นไปดั่งใจหวังแต่ตอนนี้เริ่มมีกำลังวังชามากยิ่งขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆลงตัวลงรอยมันไม่ได้หมายความว่าพอดาวเริ่มมีกำลังแล้วมันจะลงตัวปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนะคะมันก็จะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปเพราะดาวเขาก็มีการเดินมนคือค่อยๆเริ่มดีขึ้นนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากเลขบ้านเลขรถเพราะดาวพระพฤหัสนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะซึ่งเป็นเรือนโชคลาภเล็กเลขบ้านเลขรถนะคะรวมไปถึงเลขสำนักงานออฟฟิศเลขคอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะสามารถนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้สำหรับท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะรวมไปถึงท่านใดที่กำลังมองหาหลักทรัพย์ใหม่ๆบางคนอยากซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่คอนโดใหม่อาจจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองก็ได้ก็จะมีเกณฑ์ได้จัดการในระยะนี้ด้วยถือเป็นจังหวะดีๆของชาวลัคนาราศีธนูนะคะท่านใดที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการเป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนในการขายหลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีคุณอาจจะมีการขายที่มากขึ้นได้ค่าคอมมิชชั่นที่มากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ระยะที่ดาวประจำตัวโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะนี้นะคะ คุณจะได้ลูกน้องใหม่ จะได้ลูกค้าใหม่ จะมีบริวารใหม่ๆเข้ามาบางคนได้สัตว์เลี้ยงใหม่นะคะ เข้ามาดูแลอยู่ในการปกครองของคุณ หรือบางคนแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ได้ตั้งครรภ์มีข่าวดีเรื่องบุตรเรื่องลูกนะคะ หรือถ้าไม่ได้มองในเรื่องของครอบครัวนะ ถ้ามองในแง่ของการทำธุรกิจก็จะได้ลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามามากขึ้น ได้ connection ใหม่ๆ หรือว่าได้ออเดอร์ใหญ่ๆ ลักษณะนี้ก็ได้ และเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นเหมาะที่จะเข้าหาผู้ใหญ่ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปประจบประแจง แต่เป็นลักษณะการขอคำแนะนำ การขอคำปรึกษานะ หรือว่าเข้าหาในเชิงของความอ่อนน้อมถ่อมตนลักษณะนี้ก็จะดีมากๆค่ะดาวพระพฤหัสดวงนี้มาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะยังทำมุมเล็งไปที่เรือนลาภะของดวงชะตา คุณมีโอกาสได้โชคลาภใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะเก็บเงินก้อนใหญ่ก้อนโตได้ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เหมาะมากๆที่จะจัดการทางการเงินค่ะ บางคนได้จัดสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง บางคนจัดสรรว่าเงินก้อนนี้จะเอาไว้ให้เป็นการศึกษาลูก เงินก้อนนี้เก็บไว้ซื้อบ้านซื้อรถ หรือเงินก้อนนี้เอาไว้ปลดหนี้อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ในระยะเดือนมกราคมนี้ดาวพระพุธจะทำการโคจรเข้าทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ชาวลัคนาราศีธนูจะมีเกณฑ์ได้จัดการเกี่ยวกับเอกสาร จะมีเกณฑ์พบปะผู้คน หรือมีเกณฑ์เซ็นสัญญา เซ็นเงื่อนไขนะหรือว่าได้เคลียร์อะไรบางอย่างที่มันเป็นปัญหาค้างคาคาราคาซังด้วยนะคะ เพราะดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเอกสารการเงินการทองคำพูดการสื่อสารนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีธนูก็ต้องดูรายละเอียดของเงื่อนไขสัญญานั้นให้ดี อย่ารีบลงนาม อย่ารีบเซ็นอะไรโดยที่คุณยังไม่ได้อ่านรายละเอียดนะคะ ถ้าในแง่มุมของการทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยก็ยิ่งต้องรอบคอบให้มากค่ะ เพราะโอกาสในความผิดพลาดก็ค่อนข้างที่จะสูงเช่นเดียวกัน ชาวลัคนาราศีธนูคะ ถ้าจะพิจารณาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้จะมีกิจกรรมร่วมกันกับคู่รักมากขึ้นนะ อาจจะมีการเดินทางไกลด้วยกัน หรือมีการร่วมหุ้น ร่วมธุรกิจบางอย่างด้วยกัน เกิดงานร่วมกันกับคู่ หรือได้คุยกันในเรื่องของเป้าหมาย สร้างงาน สร้างครอบครัว คุยกันเรื่องซื้อบ้านซื้อรถ คุยกันเรื่องวางแผนการมีบุตรมีลูกอย่างนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนท่านใดที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูที่ยังโสดอยู่ ก็มีเสน่ห์มากขึ้นค่ะ มีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบ คนต่างเพศจะเข้ามาใกล้ชิดกับคุณมากยิ่งขึ้น ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูระยะนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำความรู้จักกับคนที่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อน เคยสนิทสนม เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน ลักษณะนี้ด้วยนั่นเองค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีธนู โคจรเข้าสู่เรือนวินาศแล้วก็มุ่งเข้าทับตัวนะคะ และได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรมาเจอกันกับดาวพระอังคารนะ ในระยะนี้นะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภได้เงินก้อนโต เก่งกำไรได้ทำธุรกิจธุรกรรมทางการเงินก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นแต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนะคะให้ระมัดระวังศัตรูในที่ลับให้ระวังคนที่จะเข้ามาขัดลาภขัดผลประโยชน์มาจ้องจับผิดนะหรือเป็นช่วงที่คุณจะเจองานยากเจองานท้าทายดาวพระอังคารโคจรเข้ามาทับตัวให้ระมัดระวังของแหลมของมีคมให้ระมัดระวังเรื่องราวเกี่ยวกับอุบัติเหตุสุขภาพการเจ็บข้อกระดูกปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อปวดตามตัวแล้วดาวพระศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศดาววินาศมาทับตัวให้ระมัดระวังการล้มป่วยรวมไปถึงสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านหรือถ้าไม่ใช่แง่มุมของสุขภาพเลยก็อาจจะเป็นเรื่องราวของคดีความการขัดแย้งต่างๆด้วยนั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีธนูโคจรมาอยู่ในเรือนกดุมภะในช่วงกลางเดือนมาอยู่ที่เรือนของดาวพระเสาร์นะคะคือมาอยู่ในราศีมังกรตรงนี้ส่งผลดีในเรื่องของเครดิตค่ะคุณจะมีความน่าเชื่อถือทางการเงินมากขึ้นถ้าต้องการจะยื่นกู้ธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆนะก็มีโอกาสกู้ได้กู้ผ่านรวมไปถึงการทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับทางไกลทางต่างประเทศก็จะดูมีความน่าเชื่อถือมีความสำเร็จมีความราบรื่นชื่อเสียงของคุณเนี่ยจะเป็นที่รู้จักเป็นที่นิยมชมชอบมีคนพูดถึงในทิศทางที่ดีด้วยนั่นเองค่ะโดยภาพรวมนะตั้งแต่ที่ดาวพระพฤหัสเริ่มเดินหน้าเริ่มมีกำลังวังชาสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะได้รับผลประโยชน์ดีๆจากดาวพระพฤหัสบดีเป็นอย่างมากไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำสิ่งใดสิ่งนั้นมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จค่ะเพราะดาวมาเป็นราชาโชคในเรือนปุตตะแบบนี้เหมาะที่จะบุกเบิกสิ่งใหม่และตัวคุณเองก็มีกำลังใจมีพลังงานดีๆมากขึ้นด้วยนะในจังหวะนี้เหมาะมากในการทำบุญทำทานส่งเสริมดาวพระพฤหัสค่ะเมื่อดาวประจำตัวมีกำลังวังชาการจะต่อสู้ฝ่าฟันกับสิ่งต่างๆมันก็จะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ